ภารกิจคือค้นหาเรือดำน้ำนิวเคลียร์ที่หายไป
พี่ชายคุณอยู่บนเรือ บนเรือมีอาวุธลับสุดยอดอยู่ต้องยึดมันหรือไม่ก็ทำลายมันซะ
เตรียมเอาเรือดิ่งลงได้
คุณเจอกับสัตว์นักล่าใต้น้ำที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยรู้จัก
ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว เตรียมรับแรงกระแทก
ถ้าเกิดระเบิดอีกครั้งเดียวเราจบเหตุนะ
ห้ามส่งเสียงเด็ดขาดเข้าใจไหม
คราเคนเลื้อยสยอง สองหมื่น โยชน์ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ นักธรณีวิทยาเช็คอีกรอบอยู่
มีเสียงความถี่สูงอยู่ข้างหน้าเรา
พื้นน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ
สี่สองศูนย์เรากำลังดิ่งลง
ใช้ทุ่นเรือฉุกเฉิน
บนเรือมีอาวุธลับสุดยอดอยู่ต้องยึดมันหรือไม่ก็ทำลายมันซะ
เตรียมเอาเรือดิ่งลงได้ มีบางอย่างผิดปกติครับ ดูเหมือนฝูงวาฬจะกลัวกันมากเลย
พระเจ้าช่วย
คราเคนเลื้อยสยอง สองหมื่น โยชน์ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์คราเคนเลื้อยสยอง สองหมื่น โยชน์ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
นั่นตัวอะไรนะ
พวกเขารายงานว่ามีสิ่งมีชีวิตบางอย่างไล่ตามพวกเรามา เป็นสัตว์ประหลาดใต้น้ำสุดพิลึกนะ
ไอตัวที่ทำให้เรือของพวกคุณจมนะ คุณเห็นสัตว์ประหลาดนั่นกับตาคุณแล้วนี่
ผมเห็นบางอย่างก็จริงแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่
แม้แต่กะลาสีเรือในไอซ์แลนด์ยุคโบราณยังอ้างอิงถึงสัตว์ประหลาดตัวใหญ่เท่าเกาะที่ทำให้เรือล่มได้ มันเป็นสัตว์ในน้ำเซฟาโลพอด มีรูปร่างลักษณะคล้ายปลาหมึกยักษ์ ใครๆเรียกมันว่าคราเคน
แล้วยังไง
งั้นคุณก็กำลังเจอกับสัตว์นักล่าใต้น้ำที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยรู้จัก
คราเคนเลื้อยสยอง สองหมื่น โยชน์ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
ห้องที่หนึ่งเรียกศูนย์บัญชาการ ทุกอย่างปกติดี
มีเสียงความถี่สูงอยู่ข้างหน้าเรา
พื้นน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ กำลังหาครับ
ผมว่าต้องวัดระยะห่างครับ
เป็นเสียงสิ่งมีชีวิตความถี่สูงมาก
ขณะนี้ย้ำคลื่นเสียงกำลังอยู่ในระหว่างการ
ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเลยครับ
ขอให้คุณปล่อยทุ่นฉุกเฉินโดยด่วนเพื่อความปลอดภัยของลูกเรือทุกคน คราเคนเลื้อยสยอง สองหมื่น โยชน์ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
มีบางอย่างผิดปกติครับกัปตันเราโดนล้อมครับ
เพิ่งเคยเห็นวาฬพุ่งเข้าหาเรือดำน้ำใกล้ๆแบบนี้
เสียงอะไรนะ
มีวัตถุลึกลับบางอย่างพุ่งมาที่แท่น
มันยังไม่ตายจริงๆด้วย
ไอตัวที่ทำให้เรือของพวกคุณจมนะ
มันพุ่งมาทางเราครับ
คราเคนเลื้อยสยอง สองหมื่น โยชน์ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ นักธรณีวิทยาเช็คอีกรอบอยู่
มีเสียงความถี่สูงอยู่ข้างหน้าเรา
พื้นน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ
สี่สองศูนย์เรากำลังดิ่งลง
ใช้ทุ่นเรือฉุกเฉิน
บนเรือมีอาวุธลับสุดยอดอยู่ต้องยึดมันหรือไม่ก็ทำลายมันซะ
เรือมาเรือดิ่งลงได้ มีบางอย่างผิดปกติครับ ดูเหมือนฝูงวาฬจะกลัวกันมากเลย พระเจ้าช่วย
คราเคนเลื้อยสยอง สองหมื่น โยชน์ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ ภารกิจคือค้นหาเรือดำน้ำนิวเคลียร์ที่หายไป
พี่ชายคุณอยู่บนเรือ บนเรือมีอาวุธลับสุดยอดอยู่ต้องยึดมันหรือไม่ก็ทำลายมันซะ
เรือมาเรือดิ่งลงได้
คุณเจอกับสัตว์นักล่าใต้น้ำที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยรู้จัก
ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว เตรียมรับแรงกระแทก
ถ้าเกิดระเบิดอีกครั้งเดียวเราจบเหตุนะ
ห้ามส่งเสียงเด็ดขาดเข้าใจไหม
คราเคนเลื้อยสยอง สองหมื่น โยชน์ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
ไม่มีสัญญาณ
พื้นน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ
สี่สองศูนย์เรากำลังดิ่งลง
ใช้ทุ่นเรือฉุกเฉิน
มีบางอย่างผิดปกติครับใช้งานขีปนาวุธตอร์ปิโดไม่ได้ครับ
พระเจ้าช่วย
ระวังนะ ทุกคนรีบออกไป
คราเคนเลื้อยสยอง สองหมื่น โยชน์ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์